นั่นแหละยังไม่ได้จะเจมาอีก
เออนี่
กินทอดปลาเค็งนี่สุดท้ายแล้วเด้อเบิดแล้วคันบกคนโตอีก
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่
สบายดีเลย
สบายดีพี่น้อง
สู่คนสบายดีตอนเที่ยง ตอนบ่ายสิบ่ายแล้ว
เป็นบ่าย
แม่นบ่จักโมง
อืมกำลังคิดว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นคือเก่าเด้อทุกคน กินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงสาววันมื้อนี้กินพาข้าวสามัคคี มีเบิดคู่แนว
ตำหุงจาตอนหับแขก
จักสิกินหยังบัดนี้มันหลายนี่นะ
ตามหงตอดป่า
ทอดปลาเค็งปลาเค็งนาเราหลาย
ไปที่หล่อไม่ไข่
อืม พูดมาจากแม่น้ำคลองพูดได้
อืม
ที่รอแม่น้ำโขง
โอ้ยฉันเมื่อย
อ้าวเอาใจจะเป็นลม
บ่เป็นแต่ยังเด้อขนาดนี้
เป็นแน่นเป็นตาเอาดิ
ฮะ
เนาะนางเว่ากันอยู่ดีๆกะ
เมื่อยเขาบ่
เฮียดูจะยาบ่
บ่แม่นหิวข้าวแล้วไปกินน้ำไปกินน้ำแล้วมันอิ่ม
เป็นเพิ่นเมื่อยเขา
นี่ก็แค่นี้ให้กับฟันรถพ่อนะมานอนอยู่ข้างๆนี่
มันมันแม่นบ่เขา
เอาให้นอนตั้งแต่ก็บ่นอนนะ
แล้วคิดอีหยังพันเห็นแต่คนตาย
ยังปั่นกระแลมกลางเว้นบ่นะคือว่าว่าเห็นตบมาบ่ได้ยินปั่นนะคืน
บริปั้นเลย
เมื่อวานนี้เราตบ
บริปั้น
เพิ่นหักพันพันแต่แนวนั้นดอก
มีพี่น้องว่า มาเม่นว่าเป็ดยายรุ่นนี่สิย่างฮอดแก้วขาวอยู่บ่ว่าซั่น
ยังจ้า
ย่างเป็ดแล้วเป็นซาวสามสิบอยู่
ผมเมื่อย
เป็นห่วง
เฮ็ดละลายนั่น
ยังยังเป็ดเท่าสิบหกโต
กำลังสิไข่อีกก็มี
สิบเจ็ดโต กำลังหาไข่
ก่อนสาม
ถึงอยู่บ่แล้วเพิ่นถอดไป
บ่ได้เลี้ยงทอนบ่ไหวมันหลาย มันไข่บันจังจะให้มันอันนั้น
ปิ้งพอดีแซ่บเป็นยายรุ่นนะมันบ่มัน
มันสิไข่
เอาไปละคร
แฮง
จักแม่
พันปิดมันนั่นแหละไปปิ้งแล้วมันสวดๆแล้วโอ้ยไหมเออแต่ว่ามื้อน่ะมัน
อันคันมันไข่ให้เฮาในจักแม่หนึ่ง มันมีจักแม่แม่พันธุ์
พอดีแซ่บ
สองแม่
คันมันไข่ให้เฮาในเด้อแม่หนึ่ง
ไข่ไข่หลาย
ไปซื้อเอาตัวไม่ไข่สามสิบหน่วย
ถ้าถาม
อืม
ออกเช้าสามหน่วยแล้วบ่ออกอุ้ยแบบมันใหญ่จะมัน
แม่ใครฝากเอา
สิเอาลูกมันนะ
เยอะเยอะอยู่บ่ไหว
เออ
อ๋อ
บ่ไว้หัวอาหาร
ลายก็ไม่ได้
มันหลายโพดเถอะเอาเทื่อเดียว
มาหาถึงไหม
จนว่าไข่มาได้กระต้ม
คันนั้นน่ะ เจ้าบ่ต้องเลี้ยงลายแม่ยายรุ่นขนาดเลี้ยงแม่เดียว
พอไม่ได้ต้มไข่มันพอมันผัก
ขายลูกมันก็ได้นะ
มันเป็นไข่ลูกพอกิน
เลี้ยงทำหนึ่งขาย
อืมทิศหนึ่งก็ได้ขายแล้วลูกมันน่ะ
เฮ้ยเขาแบบบ่ซื้อเป็ดน้อยนี่
อืมเขาคือการเลี้ยงเขาก็ยังซื้อกู
เขาก็คัน
แถวนี้นะมีแต่เป็ดแถวนี้นะ
ไม่ได้กินหรอก
กินไข่ลูกมันเบิด
เออ
เฮ็ดเพิ่นนั้นมันตายไปได้คือคือละลายนั่นคือบ่ขัง
ไปฟัง
ไปดิ
ยังลีเฮ้
ฟัง
โห
เอาก็ได้เป็ดอีพิงเป็ดปลาลี
เอาฝนมาไหน
หืม
บล็อกปอกแป๊กบล็อกปอกแป๊ก
โอ้ลงหันหน้าสะปุ่น
อยากเบิดแล้ว มาครบมายังก็บ่วนวาย
มืดมากจ้ะ เมื่อกี้ยังแดดอยู่
วางด้านนี้แดดแดดจนปวดหัวตอนนี้ฝนกำลังมา
ที่ถามว่ามันเมื่อเฮือนอยู่เมื่ออยู่ก็ยังบ่ค้าง
กำลังจะใส่เสือกมากระแลมดอก ก็ดีเอาเป็ดอีพิง
ยังเฮ้ย
เอา
ใช่ มันก็สิเบิดแต่ที่เดียวมาได้บ่
เอามันลงทุ่ง
อืมมานะคะมันกระเป็ดนะคะ
ของบ่ข้าง
มานะคะพ่อเกี่ยวคือป่าเขาเลยเลยเลยได้
คือบ่อยากได้ ใหญ่จำนี้ยังบ่ข้างเอาโอ้ไล่มันก็ไล่ลงทุ่งลงแป้งงะงะโอ้มันเป็นเรื่องเป็ดมันจะใจ
มันไข่บัดนี้ให้มันออกลูก
สงสัยมาตามโง่เนาะ
มันเลี้ยงสอดบ่ได้ดอกได้เอื้อ
มาตามมูล
ฝนตกเลย
บดเขาสอบนึงนะบ่หอดเขาที่เบิดเลย
เรื่องมันเลี้ยงเป็ด
เป็ดมันกินลายแล้ว
อะเผื่อเธอเพิ่มทางน้อย
เขาเขามีก็แค่คันอุ่นใครมันกินง่ายกว่า
คำยังไข่กุ้งเฮาอยู่มั้งกุ้งเฮา
ไปชีลงชีน้อย
เอาอุ่นนะใครเนี่ย
นะแห้งเป็ดก็คือบ่ได้เนอะ
คันชีห้างอันตะแหลนี่อ่อนเฮ้ย
ฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้องรุ่นผัดคันไปห้อง
อันนี้
แนวนั้นบ่
ร้อน รวยผัดคันไปอุ่น เป็นเขาเย็นไปอุ่นเป็นไปซื้อปั้นก็บ่ได้อันนั้นผัดเฮ็ดไม่ยากอยู่
อืม ข้าวยำให้มันเยอะแพง
อืมแข็งผัดทั้งอยากเฮ็ดไม่ยากมันจะ
หอดขวดมันเลยเนาะ
มีอับมียังไปแล้วบาดคันเฮิงว่ะ
ก็ขายออกเบิดของเขาลายนะ
ลงชีชอบเดี๋ยวบดให้เป็ดก็เบิด
อืมนี่จะหากินข้าวไหม้แบบ
ฝนตกมันกินง่ายเลย
ฝนตกมันก็สิกินบ่
ยาเจียว
เจ้าได้กินข้าวใหม่ก่อนหมู่
เออเรื่อยๆแล้ว
ถ้ามันบดตกเลยนี่แห้งข่าวไปเลย
อืม
กิน
มาดีแล้ว
อาวันเดี๋ยวกินข้าวใหม่ก่อนหมู่
ทิศหนึ่ง เรื่องเขากบโคก
มาเกลียรถพยากเขาไม่ก่อนโม
ยังไงบ่
อืม
เกี่ยวแล้วเขาบ่ได้ปั่นพระไปปั่นมันเด้อบ่เอาเมื่อ
เอา
แหลกให้เขาไปให้เขาซีให้เขาก็
เมื่อเป็นมากปะ
อืม
บ่ซี
เอามาเหยียดอ้าว
เขาซีหน่อยซีบ่ได้ปะ
โอ้ยพอฉันจะอิ่มพอ
เอา
อืม
ฉันเมื่อแล้วฉันกินไม่ได้บอก
กินน้ำหลายโพด
กิน
นอนได้
กินน้ำเช้าแสงแล้วก็อิ่มอืม
เมื่อยจะเศร้าพุ่นเป็นวิ่งวิ่งอยู่เสียเงินซื้อได้เลยรายเลยเมื่อย
นอกบ้าน
คิดดำเงินเหรอ
ต้องใช้จิตเอาเงินหลายเขาจะ
นั่น
โย้ยห้องก็มาใช่บอลได้พอสามสี่เดือนตายเลย มันก็เมื่อยแต่เนาะ
มันเป็นมันคือตายแล้วแฮะ
ใช่แห้งอันนั้นบ่น้ำนะ
ตายไม่คือของปลอมเฮ้ยหึ
ได้อิหยังฮะ
ได้พอดี
จะปุ่ม
โอ้ย ได้จรวดนั้นบ่ได้ทน
อืม จังหวะละไปห้องหมู่โบทนหมู่ไปว่าสี่ห้าปีก็ได้ใส่มาสี่ห้าปีท้องพันป่า
จะไปซื้อเท่าไหร่ สองพันปลายพันกว่าบาทอยู่ในหันแหละ
อืมเขาว่า
แล้วเขาใส่ได้หยังกันสะทุน
แล้วก็ขึ้นไปซื้ออยู่ปักซอง
ฮะ เขาใส่ได้หยังกันสะทุน
ได้จรวดแต่มันมีหลายยี่ห้อ
มันหกพันคือเมื่อไหร่ดีเลย
คือพวกเจ้าสางซื้อแล้วเขาฮู้
อืมอืม
แล้วเขาใส่นี่ก็เครื่อง
ก็นั่นแล้วผู้ใดก็ว่าซื้ออยู่
มันได้จุ่ม
ไปไหว้อยู่ปุ๊ได้นะผู้
ในร้านในบัตรคึมน่ะมีแต่ของปลอม
นำมาไก่อยู่กับอะไรอยู่ได้
ได้จุ่มแบบอันเขามาใส่โซลาร์เซลล์นี่น่ะ
คนหัวคนสวนพ่อ
เขาเอิ้นได้จรวดจรวด
อืมอืมมันได้ปุ่มนั่นแหละได้จรวด
ของเราแล้วก็สองปีตาย
ได้จรวดนะ
ใครอยู่มันยังหอสองปีฉันสี่เดือนหนึ่ง
เปิดอันใส่น้องซื่อๆเด้
ฉันละอยากให้อยากห้องเนี่ย
ใส่ได้นี่มันเป็นหยังคะ
อันใดตัวนี้ก็ใส่มาตั้งแต่ไฟเข่าพุ่นแล้วก็มันก็หมดอายุไขแล้วก็แล้วว่าเรามาใส่ได้จรวดเบิ้งได้ตัวนั้นมันก็จะตายแล้ว
มันบ่แห้ง
เปลี่ยนไม้นี่
อื ม
กะ
ต้นกล้าต้นกล้าออกไหมต้นกล้า
มันบ่แห้งได้น้ำนั่นมาทางลงอีก
ไปนะ
ต้นกล้า
มาทาง
แพ้กับแพ้
ป้าโทร
ลงอีกจักแมตรเด้
จนเราไปจับหลักอันนั้น
โทรศัพท์ตากแดด
แล้วน้ำน่ะแห้งจวกๆอยู่มันหักตายมันตาย
ไม่เป็นไร
ว่ายังเข้ามาเคยจุดจุดหาไปแล้ว
จุดจุดหา
อ๋อ
โอ้ย
อืมจะกินแกมบักติดกับมัน
หันหลังใส่กล่องนะพี่น้อง
เขาเคยเห็นชุมเขาดูแล้ว
โอ้ยกาแฟเอ้ย
ก็เลยหันหลังแล้ว
เคยเห็นแต่ทางหน้าบ่หันงอนให้เบิ่งแหน่
จนเราบินก่อน
โอ้ยยังอหย่าง
กระเพาห่วงมันเกินกล้าค่ะ
กูเมื่อยนี่กาแฟมึงจะเห่าแล้วกูมึงเห่าไปได้แต่กูหมอย
หิวข้าวแล้วกินน้ำเย็นนี่มันเมื่อยเลย
บ่ยังกินข้าวแล้วเขาก็มา
อืมงานงานมื้อเช้าบ่ได้กินข้าวเรากินแต่
เราเสียเงินหลาย
อืม
ข้าวจี่
จำพอ
กินแต่น้ำ
บ้าคอยมากินป่นปลาดุกแล้วพอแห้งมาเศร้า
กินจะคำสามคำ
ก็
อืม
ซ้ำเพราะมันกระเพาะบ่ขึ้น
โอ้ย
จังหวะนั้นมัน มันกินข้าวบ่แซ่บมันเป็นช่วง
กินคือสาวันนั่น กินก้อนหมูย่าน้ำลังหมู
พูน
อันกินตามมารยาทซื่อๆได้เนาะ
อืม
กินตามมารยาทคืออำมาลาน่ะไปมือเมื่อนั้นน่ะเออกูตามมารยาทกูบ่ได้อยากมันอยากตำลังหมู่
เออ
นั่นกินตามมารยาท
ขนาดกินยากกันก็ยังกิน
มันเป็นอะไรหวานอมกลมกลืนวะ
ทำบริหยังเขาคือหลบหน่อยหนึ่งสองบาทแล้วก็กิน
เออแต่พอจะเห็ดใส
มันแข็ง
ใส
อืมเฉยกินหมูมันไปกินเลยเหรอ
อืมบักจ้อยมันคือบ่เอิ้นแม่มากินตำหงจ้อย
ไป
เราอันปั่นกระแลมเกลืองเกลือง
เพิ่นไป
โอ้ยได้บอลไปซื้อก่อน
ก็เหลือความปัน
คือไส
จะไปจ้ะ
มาแล้ว
อ้าวคือสิชื่ออยู่นี่
แล้วเอามาเยอะ
เหรอ
ไปหากระตาย
มามาลายบ่
เอาน้ำแข็งบด
จะพูดว่าเดดว่าอ้าวว่าฮ้อนโอ้
อืมร้อนแรง
ใน
ยสิฮ้อน
อีหลี
บัดแดดมามาเลยเนาะ
ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็เออ
เต็มหมดบัดมืดมาแล้วคือว่าฝนสิตก
เออ แดดมาน่ะก็คือจังว่าหายใจฝืดเขาโลด
แต่มันเด็ดมันฝนตกมาฝนตกไปบ่ได้
ให้ลมอวย
ให้มันแดดเลยนะเฮ้ยให้ดินแห้งแน่
เอาเอาแบบหัวดับตับไหมโลด
ดินแห้งบัดง่ายกุ้มๆ
นะฮะคันลงมาเห็นมันเย็น
ทางอากาศนะคะเมื่อมื้อนั้นน่ะแห้งแล้วแดดส่องมันก็แห้งค่ะมันอันเป็นคุ้มห้อยรถไถน่ะมันห้อยรถใหญ่น่ะมันเลิกนะเด้เพียงหัวเข่า
อันห้อยโลดไปได้บัด เออ
ไปมีมองอันนั้น
เจะนั่นกับพระราชอันขี้ดินแข็งอีก
บ่ได้มีหม้องหลีก
คันแดดๆนั่นนี่ละ
อืมมันเป็น
ทางก็ได้
ขี่รถนะก็บ่ได้เห็นคุ้มนะมันเหลื่อมใส่กันละกาตุ้นบึ้มๆไป
คลองไปเลย
อืม
ปานนั้นพ่อใหญ่ที่เลาสอมทางอยู่หม้องทางขึ้นปากช่องนั่นนะ
โอ้ยแต่เมื่อยนะลาว
พ่อใหญ่นั่นน่ะ
อืม
เลาสอมทาง
พ่อใหญ่หัวล้านน่ะ
เสื้อก็บ่ได้ใส่
เสื้อก็บ่ได้ใส่แดดนั่น
บ่มี คือบ่มีผู้ใดอันไปโพสต์เราลงในบัดที่เราเฮ็ดดีนะบ่มีไผเห็น
แม่นอีหลีได้เว้าอีหลี
เฮางึด
บางคนเขาก็
อืมแต่เราไปโพสต์ลงในสิจับนะคะ
เลาเฮ็ดเอาเป็นเอาตายอีหลีได้เลาเฮ็ดแบบเช้า
เอา
บาง
ยัน
แล้วเฮ็ด
คนเขาก็มา
เราบังอาจ
ค่ำ
ขี่รถมา
ได้
อี
เขาก็เอาเงินให้
อืมเราบังอาจ
ต้านั่นน่ะ
เรา
หาเหตุทาง
พ่อใหญ่นั่นน่ะ
นั่นแหละ
เบิดสุดทางเลาเฮ็ดน่ะ
ก็มีคนเอาเงินให้เราได้
มีแต่เลาผู้เดียว
หากเขาก็เอาให้เราอยู่พวกน้ำกินน้ำอิหยังเขาก็ให้
อืมอยู่ผม เขาผู้ใจดีใจกว้างเขาก็ป้อนให้
แล้วบัด บัด หลังจากที่เรากดนั้นแล้วเลยเราไปหลักอิหยังอยู่บ้านอุ่มในวัดบ้านอุ่มมันอีแปงเอาลงนั่นเด้แต่อันเขาไล่จับแล้วเราหนีบ่ทันเลยเราลงหนองไปนอนอยู่กลางหนอง
เอาลาวติอันนั้นน่ะ
อือเราแซ่
อืม
เราไปลักหยัง
อยู่หนอง
ไปลัของในวัด
บ่ฮู้ในวัด
เอ้า
มันมีหลัก
เราน่ะจะคนบ้านใดกันแน่อันนี้นะ
นาคำนวณเหรอวะ
อืม
เลามีลูกมีเมียบ่ มีครอบครัวหรือว่าจั่งใด หรือว่าเลาอยู่จั่งใด
บ่มีดอก
เลาอยู่แบบ
อยู่ลูกหลานนี่แหละ
อยู่ไปเลยจั่งซี้บ่หรือว่าจั่งใด
แบบได้คือจ่าผู้เลาะเก็บขยะนะบ่
เขาเจ้าคนบ่เต็มร้อยแน่เนาะ
เดี๋ยวจ่าเฮ็ดทาง
อืม แล้วก็สิคนหาซิบหาซิบนี่แหละ
เอ้ายังเป็นงานเราไปหาเลาะเก็บทุกอย่างแต่งานนะ
คนใหญ่อันค่ายน่าจะเว้นเนาะทงละสี่สิบบาทถึงเงินบาทเงินกีบทงสามพัน
ไปซานะ
แต่ก็พูด
ไปหานางตาเดือดให้เขาสงสาร
โอ้ยเรารวยคือสิตายเนี่ยพญสา
ลุดก็บ่ได้ลุบเพิ่นว่า
อืมเราเป็นเงินผากเด้อ
เงินฝากบัญชีธนาคารเออ
จานะ เออเรามีเงิน้บ่
โอ ยไอ้สิไปสุสาพี่บากับพี่บาหาเงิน
เราได้เงิน
เป็นบ้านอย่างอื่น
อืม
แล้วเราของเขามาขาย
เป็นคนดี คนดีแบบบริทอซา
ยามมื้อเช้าเขามาลงของเนี่ยเราไปลาดเอารถมาส่งเลย
อายุอายุทางฝั่งไทยอะเป็นข่าวแล้วเนาะ
ของเรามาขายเนี่ย
รู้จักบ่เด้อสิไปโกงไปนั่นนี่ราย
ถ้าเฮ็ดจั่งซั้น
อืม
เงินเนี่ยปึ๊บปึ๊บ
ทำดีเดะล่ะ บัดเราแบบบ่มีไผไปถ่ายหยังเนาะ บ่มีไผรู้ว่าเฮ็ดดีเฮ็ดหยังก็ได้ อะ สิเว้าแล้วก็ได้ อื้อ
อืม
มีไผสนใจดอกขี่รถผ่านกันซื่อซื่อนั่นล่ะเฮ็ดหยังก็
นั่น
อือ มันสิมีความหมายหยัง
ถ้าเฮ็ดดีมันมาเฮ็ดง่าย
อื้อ มีไผแนมเห็นดอก
ถ้าเฮ็ดสวนจะมันมันง่ายเนาะ
อ่า
อืม
แป๊บเดียวนึงแซ่วอด
ยังบ่ทันได้เห็นซ้ำเขาเห็นแล้วกำลังสิเฮ็ด
อืม
อันยามเห็ดนะเขาบ่ได้มาเบิ่งกันยังว่า
อืม
ยามกินเขามาเบิ่งแต่ยามกินมันคือว่ากัน
ทางห้างน่ะเพจข้าวก็บ่หลายเนาะ
อืม
ข้าวก็มีแต่ข้าวพวก
อืม
ประจานอันนั้นประจานอันนี้
มีแต่เมียหลวงกับเมียน้อยแหละ
ตีกันด้วย
มีหลวงทวงสิทธิ์มีหลวงทวงสิทธิ์
เบื่อแฮง พ่อไปจะไข่เนาะ
มันจุกเลยแหละต้มไปยังเองก็ได้
เอาเป็นยางเก่าเฮ้ย
ต้มโลด
ป้าถูกมันพูดแบบนี้ติ
อ
โอ้ยื
ม
แหนมมานะมันคนถอยๆ
เอาทานใช่ได้นะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
จะเอาคืนให้ไม่ใหญ่เขาล้นให้หมออันอันนะเขาขวดนะขวดเขานะพวกปคสเนี่ยค่ะมาจนรวยบุญไผเอาผิดได้
อืม
ลงเพจอยู่เช้าโอ้ยพวก
อย่าปากอย่าปาก
กินข้าวแล้วกับ
ลืม
ที่ทุบข้าวเหมาต่อพี่น้อง
แม่มาใส่นะคะเอาเลย
ทุบกับคนทุบกับสงสัยสิได้เป็นไอ้นาชพลหรือยังหรือมาบ่ได้บ่เราเมื่อย
โอ้ยนะฮะ แล้วเพิ่งให้ดมอย่าดมอยู่คือสิบ่ได้มา
โอ้มาแล้วชวนหาวดอมๆแต่อาทิตย์
ให้เจ๊สีสิ
ทุบ
ก่อน
ทุบข้าวเม่าส่ำทุบข้าวแต่สมัยพระน่ะ
กับปะครับ
ฟาดข้าว
เขาว่าพระเขายังสิบ่ใส่แห้งแต่ว่าถูกเขาเหมาเด้อ
แล้วก็เหยียบจักร
อืมคันบ่ลมมาเลยอึ้งตึง
เหยียบจักรอะ
เฮาคือบ่มีเนาะเฮาคืออันบ่ทันเนาะสมัยอัน
หือ
เอาขี้ควายเฮ็ดลาดนั่นเด้
ไปป่านพูดเจ้าเอาเป็นเสาทางหลังกล่องไว้แล้ว
เจ้า
ไปบ่ทัน
เจ้าคือสิบ่ทันข้อยยังทันได้ได้จัก
ข่อยบ่ได้ทัน
โอ้ยเขาก็ยังเห็ดได้ลาดอยู่
ได้บายผู้เฮ็ด
ข่อยยังบ่ได้
เออยังลาด
เชียร์หยาหน้าบนให้บนหน้าเล่า
ทัน
ว่าไป
อยู่ หาบกี่กล้วยออกไปแล้วก็
บรรลุเฮาได้ใส่ยังทันบัดเพิ่นนั่น
เมื่อบ้านเจ้ามันยังลาอยู่
เอ้ยแม่
ว่าหรือว่าบ่ทันว่าว่านะ
เอากระบ่ทันเฮ้ย
อืม
เกิดมาบ่ได้มีได
มันชุกผลประเจ้าวะ
มีแต่พะแยงแล้วบอก
อะ
แกกินเลยจ้า
กะลีได
ฉันน่ะท่านอยู่ยังน้อย
หอนเลยค่ะเด้อ
อือข้อยยังทันยังเอาเป็ด
ไปอัน เสียหยาล
อีแม่เล่า
มาลาดอยู่กับ
าน
แม่เล่าแต่ข้าวยัง
พ่อ
หยาเพิ่
กับ
น้อยน่ะไป
นอยู่ว่า
แม่
เสียหยาลานแล้วก็เอา
ไปขุดจุด
หาบ
ขี้ควายมาล
จี้ก็ถือกัน
กี่กล้วยนะเฮ้ยเฉพาะละ
าด
ถือกล่อง
นะเฮ้ยหาบ
คันฝนตกลงมาแล้วก็โจบเห
ขี้ควายที่เขาอันไม้ไว้กระบวนไปขุด
เลย
อืมเปื่อย
ตายแล้วนะคันว่าฝนตกมาแล้วลานเปียกเบิดแล้วกัน
เขามันบ่เหี่ยมันออกบ่
แต่ข้าวตะกี้ก็ว่ากล่องขี้ควายกับไม้ไว้บอกไปขุดจุดจี้กัน
มันก็ ออกกันเนาะมันก็
มันจะออกไปไหน
มันก็เสียบอกกว้างๆหนึ่ง
เสียผูก
อืม
บ่แม่นสิเสียหน่อยกี่กล้วยนะหาไม่ใช่ก็บ่ได้พอ
เสียแล้วก็
มัน
ล
เอาขี้
ควรจะ
แล้วเฮาผาดเขามันบ่
า
เอาขี้กล้วยมาลาด
แตกบ่ แล้วเฮาผาดเขามันบ่แตกบ่
เอาเพื่อนเขา
อืมเอาเครื่องห้องเอาไม้กาดเธอกับฟ้า
ถ้าฟาดน่ะบ่ได้ฟาด มีแต่เหยียบจัก
แล้วน่ะเกิดตั้งโดนแล้วนะเราเห็นนั่นเขาเจ้าลาดอือฮึ
แล้วเจ้าได้ขี่เกวียนอยู่บ่
เหล้ากะลา
บ่บ่เกิดกันยังว่าเคยเกิดบ่ทัน
เพิ่นก็ได้เกิดมาไม่ได้ขี้เกียจเปลี่ยนเกิด
เอ้ยแสดงว่าเจซี่น่ะได้ผัวสาวใช่ไหมแล้วได้ผัวน้อยเด้อเออ
อีหลีข้อยน่ะขี่
หัวเท่าน้อยบ่
เออผัวสาวน้อย
เกวียน ก็ขายเออ
อืมคนทางคือชายคือเกียน
ขายออกกินเบิดเออคือเว้าเด้อเกวียนก็ได้ขี่
เกียนนะคันไอ้บุตรบอกเมื่อบ้านรถคุณนะยังอยู่เกียนนั่นบ่ไป
เออ
มันก็สิเป็นแบบว่าบ้านเฮามันเบิดแต่ว่าบ้านเขาเจ้ามันยังนั่นเด้
ใช่ เราเอาเมื่อ
หยัง
มันไปน้ำหลัง
เลือกคอยอันล่านอยู่ในนี่ในกกคูนนี่คอยแก้ข่าวอันงัว
อืมเขาเจ้ามันว่า
นอน
ออกแต่ชะลักแอกอยู่ในนี่แล้วตกลง
ขี่เกวียนไต่
เวลา
มาใน
ตะบองพู้น
อันมันตื่นคนกะมันแล่นผ้าเกียนแล่นกับป้าผมงัว
ปูนขี้เกียจใส่กระบองค่ะ โบราณจำได้คะ
อีหลี
ครับเปลี่ยน
เออ
ได้ในเบิดได้เด้อนอนนาก็ไต่กระบองไต่ตะเกียงตะเกียง
แก้เข่าเมื่อวะ งัวผลงัว
เฮา
มา
แงน่ะ
ทันอยู่อั่นนอนมาบ่มีไฟฟ้าเฮายังเกิด
มันออกแต่ชะลาซ้าย
อือ
มาทัน
ชะลักแอกขาดโดดมันลุกไปไปไปมัน
บ่ทอนไฟฟ้าบ่ทันเข้า ข้อยยังทันโอ้ยข้อย
ถ้าขี้เกียจเนี่ยบ่ทันเด้อ
เข้ามาขาวไฟบ้านเฮาปีได้ปะ
ขี่เกวียนขี่ล้อล้อม้านะ
แล้วเฮาได้จักปี เฮาได้ประมาณห้าปีมั้งเนาะเขามาเข้าไฟบ้านเฮา
จักปีจักปีว่าแม่
เฮ้ยขอไปก็จะหง
อืม
สิบกว่าปีสิบกว่าปีแล้ว
คันสมมุติเขาตอนเฮาได้ห้าปีมันก็สิบแปดปีเนาะเข้าไฟ
อิรักได้จักปีอยู่อิรักได้สองปีบ่เขามาเขาตอนอิรักมันก็สิบแปดปีไป
แสดงว่าสิบหกปี
อืม
เดี๋ยวไฟจั่งมาเข้า
ชูกินข้าวบ่ชู
โอเคจ้าพี่น้องเนาะ
ไข่กับต้ม
มาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะขอบใจเบิดสู่ขู่สุคนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีเด้อ
มาตำขมาวซอยนี่เด้อ มาทุบขมาวซอยนี่เด้อ
ไปดี
มาทุกคนมาซอยสวรรค์นะลูกพี่น้องปอง
ออกมานะไอ้
ไอ้
ฝ่าย
นัทพล
เจ้าเขาติดน้ำมัน
ไอ้ายจะออกมาเดี๋ยวนี้
ปลุกเราออกมาไอ้นะทพลนะ
มันได้ดมยาอยู่
เอามาปาดเยอะ